สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้ทางช่องขออนุญาตพาทุกท่านมารู้จักกับอะโลคาเซียอีกหนึ่งต้นครับ เป็นอะโลคาเซียที่มีความใหญ่โต และดูแลง่ายอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนั้นก็คือเจ้าต้นที่อยู่ข้างหลังผมนี่เลยครับ บอนกระดาษเขียวครับ จากลักษณะของต้น ก็ตอนนี้มีความสูงอยู่สักประมาณ สองเมตรกว่าๆครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเจ้าต้นนี้สามารถโตและสูงได้ถึงสามเมตรกว่าเลยนะครับ อยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของ ตรงที่เราปลูกเนาะ เจ้าต้นนี้มีชื่อ สามัญหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Giant Elephant Ear ครับ แปลตรงตัวเลยครับ ความหมายก็คือเขา ใบเขา มีลักษณะเป็นคล้ายๆหูช้างเห็นไหมครับ หูช้างขนาดใหญ่ และใหญ่ไม่พอครับ Giant อีกต่างหาก ยิ่งทำให้ใบเขาอ่ะมีความใหญ่มากขึ้นครับ นี่ครับดูอันนี้ดูใบเก่า Giant Elephant Ear หรือบอนกระดาษเขียว มี พื้นเพอยู่ในทวีปเอเชียของเราเองครับ ชอบ อากาศร้อนชื้น แดดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกเจ้าบอนกระดาษเขียวคือพื้นที่ที่มี วัตถุอินทรีย์ เยอะๆครับ ชอบน้ำ เจ้าต้นนี้ผมก็มาปลูกไว้ข้างบ้าน ไว้ข้างๆพูดกันตรงๆเลยก็คือไว้ ใกล้ๆร่องระบายน้ำครับ ต้นนี้ผมปลูกได้มาสักประมาณ สี่เดือนถ้าผมจะไม่ไม่ผิดหรือไม่คลาดเคลื่อนเกินไปนะครับ สี่ถึงห้า เดือน ก็สูงประมาณนี้ครับ นี่ครับนี่ใบล่าสุดของเขาเห็นไหมครับ สูงมากใหญ่มากสุดมือผมอะ สุดมือผมยัง ไม่ถึงเลย เจ้าบอนกระดาษเขียว เป็นต้นไม้ที่ทิ้งใบเหมือนอะโลคาเซียทั่วไปครับ เมื่อเขา มีใบไหม้ หรือใบเหี่ยวเฉา เราก็ทำกวอ่าเราก็ควร ทำการ ตัดทิ้ง เจ้าต้นใบนี้ก็สมควรการตัดนะเนาะเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกัน นี่ครับ นี่ ดูใบครับ ยิ่งกว่าตาลปัตร ใหญ่โตมโหฬาร อันนี้เฉพาะใบนะครับยังสูงท่วมหัวผมเลย อ่ะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเอาไปทิ้ง และ ของเรายังมีสองต้นครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกสองต้นของเรากันเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งต้นครับที่ผมปลูกไว้ข้างๆกันเนาะ ก็มีใบที่เสียหาย เป็นใบเก่าผมก็จะทำการตัดทิ้งเลย นี่ครับใบนี้ใบเก่าเนาะ แล้วก็ใบนี้ก็ใบเก่า มันนี้ก็เก่าแล้ว จากความ ใหญ่โตของเขาและจากความเขียวสูงของเขา เหมาะมากครับสำหรับการปลูกประดับในสวน สไตล์ร้อนชื้นเนาะ เด่นมากครับถ้าเอาเจ้าต้นนี้ไปปลูกประดับอยู่ในสวน หนึ่งเลย มีราคาไม่แพง หน่อผมซื้อมาหน่อโทษนะครับทักประมาณแขน ที่ผมได้มานะหน่อตัดใบมา ก็อยู่ที่หน่อละร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท ก็สูงใหญ่ขนาดนี้ก็ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ ปลูกลงดินเลยก็ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งครับที่ผม เพิ่งย้ายเขาไปไว้หน้าบ้านและนี่คืออีกหนึ่งต้นครับ ที่ผม เพิ่งย้ายมาจากหลังบ้าน นำมาปลูกไว้หน้าบ้านเนาะเพราะว่าเขาจะมีลักษณะโดดเด่น ช่วยตกแต่งบ้านประดับบ้านได้อย่างดีผมก็เลยย้ายเพิ่งมาลงดินไว้ตรงนี้ครับตอนแรกเขาก็สูงใหญ่แล้วแหละสองเมตรกว่าเหมือนกันผมก็ทำการตัดใบเก่าออกครับเนี่ย ตัดใบเก่าออกเนาะแล้วก็เหลือใบที่ว่าจะให้หลอดใหม่ไว้ใบหนึ่ง เก็บไว้ครับจริงๆแล้วก็สามารถตัดได้นะครับแต่ผมก็จะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าอ่ากิ่งเนี้ยก้านนี้จะมีหลอดอยู่ด้านในเนาะเขาก็จะให้ ใบใหม่ออกมาผมก็เลยเก็บไว้นะครับยังไม่ตัด แนะนำอีกหนึ่งตัวครับ บอนกระดาษเขียวหรือ Giant elephant ear เป็นไม้ที่โดดเด่นมากครับเวลาอยู่ในสวน อย่าลืมครับใครชอบต้นไม้ แนะนำอีกหนึ่งตัวครับ ก่อนอื่นบ้านคนมือบอน Garden ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่กดติดตาม และรับชมคลิปเรา เสมอมาครับ วันนี้ก็แนะนำลูกรักอีกหนึ่งต้นครับเพราะว่าประดับได้ สวย เลยทีเดียวครับในสวนและที่สำคัญเลยคือราคาไม่แพงครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ